ต้องหาเขาเหงาเขาหงายขึ้นอยู่ชาตินึง เหมือนมันจะจะตายแต่มันก็ไม่ตายนะ มันยังมีขึ้นมาเนาะ ป้าโมนาจับเสียบหมดแหละ เต็มแล้วอะ บางทีหัวหนึ่งก็จะเต็ม สามหัวก็จะเต็มแล้วอ่ะในพื้นที่กะละมังเราอ่ะ ต้องดูหัวเหงาเขา อันนี้รีบเชียว เนี่ยดูมันจะตายแต่เขายังไม่ตายไงเออ จับวางเสียบๆไว้ นะคะ อันนี้แห้งมากเลย มันก็ยังมีสดน่ะ คือถ้าหัวเหงาใหญ่นี่แสดงว่าคือต้นพันธุ์ใหญ่ๆเขานะคะ ต้นพันธุ์ใหญ่ๆ เดี๋ยวป้ามนาเติมดินเขาอีก เดี๋ยวเติมดินให้เขาอีกนะคะ เนี่ย กระถางเดียวใช้ไปใช้นี่ไปสองใช้ดินไปสองกะละมังแล้วอะ ป้ามาต้องหาเหงาเขาว่ามันอยู่ท่าไหนต้องเอาเหงาเขาขึ้นนะคะ กุ้มใจตอนที่เอ้ยเขา เขาเรียกว่า อ่า เหนื่อยใจตอนที่จะปลูกจะจะเพาะแล้วอย่าต้องมาเหนื่อยใจตอนที่จะลงดินอีกนะ มันจะพอไหมพื้นที่มันจะพอไหมอยู่นั่นแหละ อันนี้ ขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ขึ้นหรือเปล่าไม่รู้แต่เรา อันหัวแห้งๆบางทีอันที่มันกระเด็นกระเด็นออกเราก็ตัดออกไปบ้างนะคะ